เคี้ยวอร่อยตับไตใส่พุงมาลูส่งลูกสารไทยบ้านบ้านก็ไทยบ้านบ้านเฮา
ไม่อยากลองเธอเลยคือ
ไทยหมู่เหล่าหมู่เศร้าเหล่าเฮาลา
กล่องนึงลองเบิ่งเริ่มมาคิดว่าไข่แน่วันนอนก็รับดีกินข้าวก็แซ่บ
ดูสิข้อหนึ่งมงคล ข้อสี่พระดลมงคลสองแสบ
มาเปิดทีวีไปเห็น
มาเปิดทีวีให้เห็นเปิ้นงมงาม เปิ้นทั้งสามเปิ้นงามหมอลำเสม เปิดทำสามประการในโรงแรม ให้ร้องเสริมเป็นแซมบทศิลปะครูใหญ่
แล้วกินเจ็ดเพชร
ดีไหม
สมพันษาพันหนึ่งเป็นแพ็กเกจเพชร
จบพรรษาคำหนึ่งเป็นเพกเกต
อันนี้
จบพระเพชรพันหนึ่งเป็นเพกกาย จบพิเภกพันหนึ่งเป็นเพกใจ เหลือเพียงกายดับดินลู่สู่ดาว มีเพียงกายสังโยชน์ที่ควรละ สุภัททะอันสมัยก่อนเป็นชนายเป็นกีฬาการ์ตูนพระโมกใจ มงคลไทยจอมยุทธที่ปราบมาร
หรือว่าดูแลคนที่คุณรักนะคะเด็กๆเนี่ยบางทีเข้าไปในห้องนอนเนี่ยยุงนี่ไม่รู้เป็นไรต้องตามเด็กพี่กบใช่มันกลิ่นเลือดเด็กเนาะอันนี้เขาวางได้แขวนได้เผื่อท้อแล้ว
มงคลใจจอมยุทธที่ปราบมาร กินเลือดกินข้าวหรือกินสาบ ต้องสะอาดมันมักง่ายครับสอง ลิเก บทซองกลอง